เตะได้เลย คุณผู้ชมคะเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นหมาเป็นกรรมการไหมคะ อันเนี้ยปวดหู ขี้เกียจยกใบแดงแล้วเนี่ย เดี๋ยว วันอาทิตย์ ตีสองนะคะ อิตาลีกับอังกฤษค่ะ อาจจะจับฉลากอีกทีนึงว่าใครจะได้นะคะไม่เกี่ยวกับใครเก่งใครไม่เก่งนะคะ เดี๋ยวน้ำหวานไปจับฉลากให้ดูนะคะ ไปเลย
สวัสดีครับ เราจะมาสรุปผลก่อนหน้านี้กันในรอบรองชนะเลิศนะครับ อิตาลีนั้นผ่านสเปนมาจากลูกตัดสินยิงลูกโทษนะครับ อิตาลีชนะ สี่ต่อสอง เข้ามารอชิง ส่วนอังกฤษ ชนะเดนมาร์กมา สองต่อหนึ่ง ในเกมต่อเวลานะครับ ในรอบชิงชนะเลิศ ทีมอิตาลีจะพบกับทีมอังกฤษนะครับ เตะที่สนามเวมบลีย์ ลอนดอน ประเทศอังกฤษครับ
มาแล้วค่ะ นี่ จับฉลากของเราค่ะ อิตาลีกับ มีอิตาลีกับอังกฤษนะคะ
แทนแทน
แทนอิตาลี เย้ วันในคลิปนี้ ตีสองนะคะ ถ้าใครชอบที่นี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊าย